สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธีรวัฒน์แก่นสาร วันนี้ผมจะมาอ่านกาพย์ยานี 11 เรื่อง รักรักษาป่า นกเอ๋ยนกน้อยน้อย บินล่องลอยเป็นสุขเส ขนขาวราวสำลี อากาศดีไม่มีภัย ทุกทิศเจ้าเที่ยวท่อง ฟ้าสีทองอันสดใส มีป่าพาสุขใจ มีต้นไม้ มีลำธาร ผู้คนไม่มีโรค นับเป็นโชคสุขสำราญ อากาศไร้พิษสาร สัตว์ชื่นบาน ดินชื่นใจ คนสัตว์ได้พึ่งป่ามารักษาป่าไม้ไทย สิ้นป่าเหมือนสิ้นใจ ช่วยปลูกใหม่ไว้ทดแทน วันหน้าผมจะมาอ่านให้ฟังใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
Okay. Yeah.